สวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ เราอยู่ที่นี่ฮะ หน้าโรงงานมักกะสันนะครับหน้าสถานีรถไฟมักกะสัน ได้ข่าวว่าขบวน633กำลังจะมา ขณะนี้เวลา 8:51 น.วันอังคารที่ 12 กรกฎาคม 2565 มาดักกันที่มุมนี้นะฮะ ขบวน633ด่วนดำ สัญญาณไม้กั้นมาแล้วนะ เครื่องกั้นสัญญาณพร้อมลง เราอยู่บริเวณหน้าโรงรถสถานีมักกะสันนะครับโรงรถจักรมักกะสันไอ้โรงงานมักกะสันโอ้ยมั่วละ เสียงสัญญาณรถไฟมาแล้วสัญญาณไม้กั้น วันนี้เรามารอ ที่นี่ฮะรถก็ยังวิ่งกันขวักไขว่อยู่เพราะไม้ยังไม่ลงมีแต่เสียงสัญญาณมา8:57 น.ครับสัญญาณไม้กั้น มีแต่เสียงนะไม้ยังไม่ลง เรารอรถน้ำมันอยู่ตรงนี้แหละ633วันนี้เนี่ยที่เป็นตลาดหน้าสถานีมักกะสัน พร้อมเสียงไม้กั้นและก็รถไฟวิ่งผ่านนะครับ วิถีชีวิต หน้า สถานีมักกะสันครับ ไม้กั้นลงแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็กำลังลง 9:10 น.ครับ เมื่อกี้ผ่านเพลินจิตมาแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วครับเจ้าหน้าที่มายืนรอ 9:11 นาที ที่ยืนนั่น FC ผมเลยนะฮะ มาที่นี่เจอกันบ่อยเหลือเกินทักทายคุยกัน เสียงหวีดมาแล้วครับ หน้าสถานีมักกะสันฮะ รถน้ำมัน633มาแล้วครับ อาสตอมครับ4145ครับอาสตอม4145ดูส่งมอบพวงครับ ว้าบโอ้โหมาแล้วครับ อาสตอม4145
มันจะมีลูกกลมๆเข้าไปในเครื่อง
ครับ นี่เจ้าหน้าที่มาบอกจะมีลูกกลมๆเข้าไปในเครื่องนะอยู่บนห่วง ตู้สุดท้ายครับตู้บพหมาแล้ว อ้าวมีคนรีบนะบพห50021หมายการขึ้นแล้วครับไปได้ พ้นพื้นที่แล้วครับ ตอนนี้เรามารอที่แยก ตัดกับถนนศรีอยุธยานะครับผ่านโค้งมาแล้ว กำลังผ่านแยกจุดตัดกับถนนศรีอยุธยา แม่มีป้ายมาบังพอดี นี่ครับ4145ครับขบวนน้ำมัน ลองเข้าโค้งมานะครับนั่นนะ ผ่านไปแล้วครับ อยู่บริเวณที่หยุดรถโรงพยาบาลรามา เดี๋ยวเราตามกันต่อ รถจอดอยู่ที่หยุดรถรามาครับ รอสัญญาณไม้กั้น นี่ครับจอดรอทำขบวนอยู่สตอม4145 9:36 นาทีเราอยู่ที่สามเสนครับ จุดตัดสามเสนเป็นรถโดยสารนะฮะมาก่อน กำลังวิ่งมานั้นเป็นรถโดยสาร ไม้กั้นสามเสนลงแล้วครับ ฮิตาชิทำขบวน ขบวนอะไรเนี่ย รถเปล่าหรือเปล่า4521ครับ กรุงเทพพิษณุโลก ขบวน201เข้าจอดเทียบชานชาลา1 สามเสนนะครับแล้วก็มีรถดีเซลรางสวนเข้ามาด้วย1คันน่าเป็นขบวน44 201พิษณุโลกกรุงเทพ เอ้ยกรุงเทพพิษณุโลก อ่านผิดอ่านถูกก็ ที่สถานีสามเสนครับตอนนี้ 9:39 น.วันอังคารที่ 12 กรกฎาคม 2565 รถน้ำมันน่าจะเตรียมตัวออกแล้วนะฮะแต่ว่า ยังไม่ข้ามมา เราจะเห็นไฟจากหัวรถนะครับทางโน้นนะฮะที่รถน้ำมันจอดอยู่ ได้เวลารถ ออกจากชานชาลา สถานีสามเสนแล้วครับ เดบู2538คันแรกครับสุราษฎร์ธานีกรุงเทพ ผ่านจุดตัด แยกสามเสนครับ ไม้กั้นขึ้นแล้ว รถน้ำมันรอไปก่อน รถน้ำมัน น่าจะมาแล้วนะครับ ใช่หรือเปล่า เห็นแสงไฟจากหัวรถมาแล้วครับ อ๋อเป็นรถดีเซลรางนะครับ มองไกลๆไม่เห็น อ๋อมองมาใกล้ๆแล้วรู้เลย 9:45 น.ครับ เข้าสถานีสามเสนครับ กรุงเทพหัวหิน ขบวน261นะฮะกรุงเทพหัวหิน เข้าสถานีสามเสนแล้วครับ จอดรับผู้โดยสารที่ สถานีสามเสน แล้วก็พร้อมเดินทางไปบางซื่อ ขบวน261กรุงเทพหัวหิน ส่วน รถด่วนดำที่มารออยู่นั้นก็เห็นไฟ จากหัวรถเปิดมาอีกแล้วครับไม่รู้ว่าใช่คันเดียวกันหรือเปล่า <laughs> ไม่อยากเดาละพอจะมา รถออกไปแล้วนะครับกรุงเทพหัวหิน ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวมารอคันอื่นต่อไป ตามมาถึงบางซื่อแล้วครับ ติดไฟแดงนะเข้าไม่ทัน เข้าจอดชานชาลาที่1บางซื่อ ยาวเหมือนกันนะยาวแล้วก็ลากแรงด้วย ใกล้หมดแล้วครับ34145ทำขบวนนี่แรงจัดๆจริงเลย ดูสุดท้ายครับบพห ขบวนลพบุรีกรุงเทพนะครับเข้ามาแล้ว เราก็ย้ายตัวเองมาที่บริเวณ โค้งบางซื่อครับ แรงจริงๆ ข้ามมาที่โค้งบางซื่อครับ ขบวนที่กำลังมานั้น201กรุงเทพพิษณุโลก พิษณุโลกนะครับ ก็มาทำการเปลี่ยนหัวรถจักรอยู่ที่บางซื่อนะฮะ อัลสตอม4304เจ้าหน้าที่โบกมือให้ครับแม่ผมดีใจอีกแล้ว กรุงเทพพิษณุโลก ออกเดินทางแล้ว โอ้ยวิ่งตัดกับสายสีแดงสวยงาม ไปช้าๆมากครับกรุงเทพพิษณุโลก ค่อยๆเคลื่อนตัวนะไม่ได้เร่งอัดแรงหรืออย่างไร ผ่านโค้งบางซื่อไปแล้ว มุ่งหน้าพิษณุโลกครับ โน่นแหละเลี้ยวไปแล้วไปที่กม.11แล้วก็โน่นแหละบางเขน หลักสี่ดอนเมือง ตู่ GK เข้ามาครับเป็นหัวรถจักรอย่างเดียว หัวรถจักรเปล่าๆ โอ้เร่งเครื่องมาเลยปื้อ 4009ครับต้องวิ่งไปรับอะไรสักอย่างหนึ่งแน่คุณปู่ GEK
รถสัญญาณไฟหน้าต่าง
จอดอยู่ช่วงนี้ฮะแล้วเดี๋ยว จะไปไม่ไปจะมาไม่มามาทำอะไร ไปแล้วไปแล้วโอ้โห เสียงนั้นอัดแน่นนะฮะ น่าจะเข้าโรงรถจากดีเซลบางซื่อ
หน้านี่หมองคล้ำเชียว
หน้าดำคล้ำเครียดหน้าปูเนี่ย เหมือนทำงานหนักคล้ำเครียดเหลือเกิน เข้าลงรถจักรแล้วครับ เอาละครับปู่ GK 4009 นี่ มาลากตู้รถโบกี้ล้อเลื่อนและอุปกรณ์ฮะพ่วงขบวนแล้วจะจัดริ้วอะไรอีก ออกไปแล้วครับริ้วนี้ จะจัดไปไหนนั้นไม่รู้ นะครับลากออกไปแล้วแล้วจอดรอนะครับเพราะว่ารถน้ำมันกำลังมา ทำขบวนด้วย GEA นะฮะนานๆเราจะถ่าย ได้นะครับรถ ขบวนน้ำมัน โดย GEA นะปกติก็เห็นแต่ Alstom นะครับ ส่วนปู่นั้นลาก โบกี้บรรทุกล้อเลื่อนออกไปแล้วครับ มาแล้วครับรถน้ำมัน633ครับนี่ตามมาจากมักกะสันเลย โอ้โหอัดมาแรงๆ GA 4528แรงจัดชัดจริง เข้าโค้งไปแล้วครับ โน่นน่ะ หมดแล้วฮะตามไม่ไหวแล้ว ตามตั้งแต่มักกะสันแล้ว
ยอดเลยอัดมาโอ้โห
ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนดำ633ไปแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็จบ ที่ตรงนี้นะครับกับคลิป ตามติดขบวนน้ำมัน หวังว่าจะสนุกสนานไปกับคลิปการเดินทางติดตาม ขบวนรถนะฮะตั้งแต่ตรงนู้นมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไปตรงนั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับ วันหน้าเราจะมีคลิปตรงไหนยังไงก็เดี๋ยวมาตามกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ